พุทธประวัติจากพระโอษฐ์เล่มที่1ภาค1โลกธาตุหนึ่งมีพระพุทธเจ้าเพียงองค์เดียวอานนท์ภิกษุผู้ฉลาดในฐานะและอาฐานะนั้นย่อมรู้ว่าข้อนี้มิใช่ฐานะข้อนี้มิใช่โอกาสที่จะมีคือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวจะมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะสององค์เกิดขึ้นพร้อมกันไม่ก่อนไม่หลังกัน นั่นมิใช่ฐานะที่จะมีได้ส่วนฐานะอันมีได้นั้นคือข้อที่ในโลกธาตุอันเดียวมีพระตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะองค์เดียวเกิดขึ้นนั่นเป็นฐานะที่จะมีได้การปรากฏของพระตถาคตมีได้ยากในโลกภิกษุทั้งหลายการมาปรากฏของบุคคลเอกคือไม่มีใครซ้ำสอง มีได้ยากในโลกใครเล่าเป็นบุคคลเอกตถาคตผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเองเป็นบุคคลเอกไม่มีใครซ้ำสอง ภิกษุทั้งหลายการมาปรากฏของบุคคลเอกนี้แลมีได้ยากในโลก โลกที่กำลังมัวเมาก็ยังสนใจในธรรมของพระตถาคตภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุที่ตถาคตผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะเกิดขึ้นจึงเกิดมีของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีสี่อย่างนี้ปรากฏขึ้นสี่อย่างอะไรเล่า 1. ภิกษุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายพอใจในกามคุณยินดีในกามคุณบันเทิงอยู่ในกามคุณ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่ไม่เกี่ยวข้องกับกามคุณประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเนี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึงภิกษุทั้งหลายนี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่หนึ่งมีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะ 2. ภิกษุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายพอใจในการถือตัว ยินดีในการถือตัวบันเทิงอยู่ในการถือตัวครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดการถือตัวประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเนี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึงภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สองมีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะ 3. ภิกษุทั้งหลายประชาชนทั้งหลาย พอใจในความวุ่นวายไม่สงบยินดีในความวุ่นวายไม่สงบบันเทิงอยู่ในความวุ่นวายไม่สงบ ครั้นตถาคตแสดงธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเนี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึงภิกษุทั้งหลาย นี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สามมีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคตผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะ 4. ภิกษุทั้งหลายประชาชนทั้งหลายประกอบอยู่ด้วยอวิชชาเป็นคนบอดถูกความมืดครอบงำเอาแล้วครั้นตถาคตแสดงธรรมที่กำจัดอวิชชาประชาชนเหล่านั้นก็ฟังเนี่ยหูฟังตั้งใจฟังเพื่อให้เข้าใจทั่วถึงภิกษุทั้งหลายนี่คือของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีอย่างที่สี่มีขึ้นมาเพราะการบังเกิดของตถาคต ผู้อรหันต์สัมมาสัมพุทธะ การมีธรรมของพระตถาคตอยู่ในโลกคือความสุขของโลกภิกษุทั้งหลายเมื่อพระสุคตก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น ภิกษุทั้งหลาย พระสุคตนั้นคือใครเล่า คือ ตถาคตบังเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบเองถึงพร้อมด้วยวิชา และจรณะเป็นผู้ไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสอนสัตว์ นี้คือ พระสุคต ภิกษุทั้งหลาย ระเบียบวินัยของพระสุคตนั้นคืออะไร เล่าคือ ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะในเบื้องต้น ท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมที่ตถาคตแสดงพรหมจรรย์ที่ตถาคตประกาศนี้แลคือ ระเบียบวินัยของพระสุคต ภิกษุทั้งหลายเมื่อพระสุคตก็ดี ระเบียบวินัยของพระสุคตก็ดี ยังคงมีอยู่ในโลกเพียงใด อันนั้นก็ยังเป็นไปเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขของชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์แก่โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขแก่เทวดา และมนุษย์ทั้งหลายอยู่เพียงนั้น พระตถาคตเกิดขึ้นเพื่อความสุขของโลก พราหมณ์เอ่ยมีสมณพราหมณ์พวกหนึ่ง กลางคืนแท้ๆก็เข้าใจไปว่ากลางวัน กลางวันแท้ๆก็เข้าใจไปว่ากลางคืน ข้อนี้เรากล่าวว่า เป็นเพราะสมณพราหมณ์เหล่านั้นเป็นผู้อยู่ด้วยความหลง พราหมณ์เอ๋ย ส่วนเราตถาคต ย่อมเข้าใจกลางคืนเป็นกลางคืน กลางวันเป็นกลางวัน พราหมณ์เอ๋ย เมื่อใครจะเรียกผู้ใดให้เป็นการถูกต้องว่าเป็นสัตว์ผู้มีความไม่หลงอยู่ เป็นปกติและเกิดขึ้นเพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายแล้ว เขาเมื่อจะเรียกให้ถูกต้องเช่นนั้น พึงเรียกเราตถาคตนี้แล ว่าเป็นสัตว์ผู้มีความไม่หลงอยู่ เป็นปกติเกิดขึ้น เพื่อความเกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลก เพื่อประโยชน์ เพื่อความเกื้อกูล เพื่อความสุขของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พระตถาคตเกิดขึ้นในโลก เพื่อแสดงแบบแห่งการครองชีวิตอันประเสริฐแก่โลก ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเองสมบูรณ์ด้วยวิชา และจรณะดำเนินไปดี รู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกคนควร ฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตนั้นได้ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้กับทั้งเทวดามารพรหมซึ่งหมู่สัตว์กับทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้แจ้งตาม ตถาคตนั้นแสดงธรรมไพเราะ ในเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง คฤหบดีหรือลูกคฤหบดี หรือคนที่เกิดในตระกูลอื่นใดในภายหลัง ย่อมฟังธรรมนั้น ครั้นฟังแล้วย่อมเกิดศรัทธาในตถาคต กุลบุตรนั้น ผู้ประกอบอยู่ด้วยศรัทธาย่อมพิจารณาเห็นว่า ฆราวาสคับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลีส่วนบรรพชา เป็นโอกาสว่าง มันไม่เป็นไปได้ โดยง่ายที่เราผู้อยู่ครองเรือนเช่นนี้ จะประพฤติพรหมจรรย์นั้น ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนสังที่เขาขัดสะอาดดีแล้ว ถ้ากระไรเราพึงปลงผมและหนวดครองผ้า ย้อมฝาดออกจากเรือนไปบวชเป็นผู้ไม่มีเรือนเถิด พระตถาคตเกิดขึ้นนี้แสดงธรรมเพื่อความรำงับดับรู้ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ผู้ตรัสรู้ชอบด้วยตนเอง สมบูรณ์ด้วยวิชาและจรณะดำเนินไปดี รู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกคนควรฝึกไม่มีใครยิ่งกว่า เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้เบิกบานแล้วจำแนกธรรมออกสั่งสอนสัตว์ ธรรมที่ตถาคตแสดงนั้น เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความสงบรำงับ เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความดับเย็นสนิท เป็นธรรมที่เป็นไปเพื่อความรู้ครบถ้วน เป็นธรรมที่ประกาศไว้โดยพระสุคต ธรรมชาติ3อย่างทำให้พระองค์เกิดขึ้นเป็นประทีปของโลก ภิกษุทั้งหลาย ถ้าธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้ ไม่พึงมีอยู่ในโลกแล้วไซตถาคตก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ธรรมชาติ3อย่างนั้นคืออะไรเล่า คือชาติด้วยชราด้วยมรณะด้วย ภิกษุทั้งหลาย ธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้แล ถ้าไม่มีอยู่ในโลกแล้วไซตถาคต ก็ไม่ต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็ไม่ต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุใดแล ที่ธรรมชาติ3อย่างเหล่านี้มีอยู่ในโลก เพราะเหตุนั้น ตถาคตจึงต้องเกิดขึ้นในโลกเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ และธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว จึงต้องรุ่งเรืองไปในโลก ภิกษุทั้งหลาย เราแล เป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ ฉลาดในเรื่องโลกอื่น เป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมาร ฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมาร เป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมฤตยู ฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยู ชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อ ข้อนั้นจักเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุข แก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนาน ครั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้แล้ว พระสุคตได้ตรัสคำอื่นอีกดังนี้ว่า ทั้งโลกนี้และโลกอื่น ตถาคตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มารไปไม่ถึง และที่ที่มฤตยูไปไม่ถึง ตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว เพราะความรู้โลกทั้งปวง ประตูนครแห่งความไม่ตาย ตถาคตเปิดโล่งไว้แล้ว เพื่อสัตว์ทั้งหลายเข้าถึงถิ่นอันเกษม กระแสแห่งมารผู้มีบาปตถาคต ปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิษสงแล้ว ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงเป็นผู้มากมูลด้วยปราโมทย์ปรารถนาธรรมอันเกษมจากโยคะเถิด ทรงขนานนามพระองค์เองว่าพุทธะ การสนทนากับโทนพราหมณ์เริ่มในที่นี้ด้วยพราหมณ์ทูลถาม ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นเทวดา หรือพราหมณ์เอ๋ย เราไม่ได้เป็นเทวดาดอก ท่านผู้เจริญของเรา ท่านเป็นคนธรรพ์หรือพราหมณ์เอ๋ยเราไม่ได้เป็นคนธรรพ์ดอกท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นยักษ์หรือพราหมณ์เอ๋ยเราไม่ได้เป็นยักษ์ดอกท่านผู้เจริญของเราท่านเป็นมนุษย์หรือพราหมณ์เอ๋ยเราไม่ได้เป็นมนุษย์ดอกท่านผู้เจริญของเราเราถามอย่างไรอย่างไรท่านก็ตอบว่ามิได้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นถ้าเช่นนั้นท่านเป็นอะไรเล่าพราหมณ์เอ๋ยอาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นเทวดาเพราะยังละมันไม่ได้ อาสวะเหล่านั้นเราละได้ขาดถอนขึ้นทั้งรากแล้ว ทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วพราหมณ์เอ๋ยอาสวะเหล่าใดที่จะทำให้เราเป็นคนธรรพ์เป็นยักษ์เป็นมนุษย์เพราะยังละ มันไม่ได้อาสวะเหล่านั้นเราละได้ขาดถอนขึ้นทั้งรากแล้วทำให้เหมือนตาลยอดด้วนไม่ให้มีไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไปแล้วพราหมณ์เปรียบเหมือนดอกบัวเขียงบัวหลวงหรือบัวขาว มันเกิดในน้ำเจริญในน้ำโผล่ขึ้นพ้นน้ำตั้งอยู่น้ำไม่เปียกติดมันได้ฉันใดก็ฉันนั้นพราหมณ์เรานี้เกิดในโลกเจริญในโลกก็จริงแต่เราครอบงำโลกเสียได้แล้วและอยู่ในโลกโลกไม่ฉาบทาแปดเปื้อนเราได้พราหมณ์ท่านจงจำเราไว้ว่าเป็นพุทธะ ดังนี้เถิด